สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยสภาพงาม1ในพันสวยเดิมสภาพงามป้ายแดงเลยครับมาชมเช็คดูรถคันนี้นะครับนานๆจะเจอสวยเกรด A Premium 5A รับไปเลยครับคันนี้ Ford Fiesta เครื่อง 1,400 เกียร์ออโต้5ประตูมือเดียวป้ายแดงปี 2011 นะครับ 137,000 บาทนะครับไมล์แท้ 44,600 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้แน่นอน 44,000 นะครับสำหรับไมล์คันนี้นะครับรับรองว่าสวยสภาพเดิมป้ายแดงไม่เคยชนไม่เคยรื้อซ่อมไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับการันตีสวยสภาพป้ายแดงนะครับสภาพสวยงาม1ในพันนะครับการันตีไมล์ให้เลยครับรับประกันว่าสวยจริงสมบูรณ์ทั้งคันนะครับเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆสภาพกริบกริบเลยครับผ่อน 2,900 โดยประมาณผ่อนได้ 5 ปีนะครับคันนี้ 137,000 บาทนะครับรถสวยสภาพงามจัดใครกำลังหารถใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับจัดส่งให้ได้ทั่วไทยบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยเครดิตดีรอรับรถไปใช้งานได้เลยครับคันนี้สภาพงามมากๆนะครับใครชอบ Ford Fiesta นะครับได้สภาพได้ปีได้ราคานะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับคันนี้ผมคัดและเช็ครวมถึงกล้าการันตีว่าไมล์แท้แน่นอน book service อยู่ครบนะครับดูแลดีมากๆซื้อไปจอดนะครับไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่ใครหารถใช้งานนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับรับรองว่าสวยจริงไปดูตัวจริงก็ได้นะครับสมาชิกบ้านไกลนะครับถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับก็จะส่งให้ได้ครับรับประกันได้รถแน่นอนสมาชิกบ้านไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางอยากจะจัดไฟแนนซ์ก็จัดให้ได้นะครับรับประกันแน่นอนว่าได้รถสวยๆสภาพงามๆนำไปใช้งานนะครับคันนี้สวยสภาพงามมากๆนะครับเกรด 5A ไปเลยครับไร้ที่ติเดิมทั้งคันน็อตไม่ขยับหน้าเดิมท้ายเดิมไมล์แท้ 44,600 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ book service อยู่ครบเอกสารครบถูกต้องการันตีการโอนการันตีการจัดส่งการันตีไมล์แท้รับรองว่าสวยจริงสภาพดีจริงไม่มีจกตานะครับใครที่ติดตามช่องนี้อยู่ผมกล้าการันตีเลยว่าสวยจริงครับรับรองครับผลงานลงมาในช่องไม่แล้ว ไม่ต่ำกว่า4 ปีนะครับสำหรับที่ทำช่องนี้นะครับรับรองว่าไม่มีจกตาแน่นอนใครสนใจนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ได้เลยครับสภาพงามแบบนี้ไม่รู้จะไปหาได้อีกเมื่อไหร่นะครับรับรองว่าสวยจริงดีจริงใครไม่ชอบไม่เป็นไรครับใครไม่ถูกใจก็ยังไม่เป็นไรครับใครไม่พร้อมก็ยังไม่เป็นไรครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับเมื่อใดที่ท่านชอบเมื่อใดที่ท่านพร้อมท่านก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับสำหรับใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นผมคัดและเช็คเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตามกำลังและตามความชอบนะครับพร้อมเมื่อไหร่จัดเมื่อนั้นนะครับตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับใครไม่มีรถใช้งานฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อไปเจอเพื่อนๆหรือญาติๆของท่านจะได้เจอรถสวยๆสภาพดีๆไม่โดนโกงไม่โดนโกงนะครับสำหรับราคารับรองว่าเราคัดและเช็คเปิดราคามาเป็นธรรมแน่นอนนะครับ